ต๊ะนารากรวิเคราะห์ดราม่าสมปอง vs ติ๋มทีวีพูค่ะ เผยเรื่องการแก้วิกฤตจากข่าวยกให้ทิดสมปองชี้โอกาสที่เจ๊ติ๋มวางแผนไว้ให้ดีมากสำหรับวงการบันเทิงเสียดายแทนค่ะเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกสังคมพูดถึงตลอดสัปดาห์สำหรับนายสมปองนครไทยสงฆ์หลังจากเจ้าตัวประกาศลาออกจากทุกรายการของติ๋มทีวีพูจนถูกอีกฝ่ายแชร์กลับปมแตกหักทั้งที่ยกบ้านให้มาอยู่ฟรีๆหลังศึกจากปัญหาเรื่องเงินความทะเยอทะยานอยากรวยร้อยล้านใน 3 เดือนรวมถึงเรื่องการวางตัวเรื่องผู้หญิงด้วยนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ต๊ะนารากรติยายนได้มีการโพสต์ Facebook วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ในฐานะคนที่อยู่ในวงการมานานอันดับแรกชื่นชมตัวนายสมปองว่าตนเองไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้ใครถูกหรือใครผิดหรือใครพูดจริงใครโกหกแต่ส่วนตัวมองว่านายสมปองแก้วิกฤตจากดราม่านี้ได้ดีสามารถสื่อสารโต้ตอบออกมาได้เป็นอย่างดีแต่ก็เสียดายโอกาสต่างๆที่เจ๊ติ๋มทีวีพูวางแผนไว้ให้เพราะจากการฟังแถลงของเจ๊ติ๋มแล้วมันดีมากหากใครสักคนได้โอกาสแบบนี้คุณจะเติบโตในวงการบันเทิงได้อย่างสวยงามทีเดียวโดยต๊ะนารากรนะคะได้ระบุว่าเรื่องแก้วิกฤตจากข่าวต้องยกให้คนนี้เลยทิดสมปองหลังจากโดนเจ๊ติ๋มประกาศแตกหักออกมาแฉเป็นฉากๆทิดปองก็ไลฟ์ตอบทุกประเด็นโดยไม่เอ่ยชื่อแต่ใช้คำเรียกว่าพี่สาว 1. เรื่องบ้านทิดเล่าว่าตั้งแต่ตอนเป็นพระมีทีมงานของพี่สาวมาสัมภาษณ์จึงบอกให้โทรหาพี่สาวและบอกว่าไม่มีบ้านอยู่พี่สาวเอ่ยปากให้อยู่เลยนัดดูบ้านและพอสึกก็เข้าไปอยู่ในบ้านพี่สาวจริงแต่เป็นการพูดคุยกันไม่ได้ขอถือว่าพี่สาวมีน้ำใจให้อยู่ฟรี 2. เรื่องเสื้อผ้า 80,000 บาททิดเล่าว่าไปที่บริษัท ICC ไปถึงก็ไลฟ์ให้เลยไม่รู้ว่าเสื้อผ้าราคาถูกแพงไม่ได้เลือกเองไม่รู้ราคาไม่ได้ติดแบรนด์รู้ว่ามีส่วนลดให้ด้วยทิดบอกว่าได้ตอบแทนแล้วด้วยการไลฟ์ 3. เรื่องหนี้สินนะคะย้ำว่าตัวเองเป็นคนมีหนี้ต้องใช้ที่เน้นเรื่องเงินเพราะต้องเอาไปใช้หนี้ตอนเป็นพระก็ไม่ชอบที่คนเอาเงินมาใส่ย่ามแต่ก็เทศตอบแทนที่พูดเรื่องเงินบ่อยเพราะอยากจะทำงานใช้หนี้ได้เงินมางวดแรก1 ล้านบาทตกเดือนละ 2.5 แสนบาทเป็นเวลา 4 เดือนทิดยังบอกว่าเงินก้อนนี้ไม่ได้ใช้เพราะเขาโอนไปใช้หนี้ให้เลย 4. ไม่ได้หิวเงินเงินที่ได้มาก็เอามาดูแลทีมงานใช้จ่ายไม่เคยทิ้งคนทำงานบางครั้งก็ไปไลฟ์ให้ฟรีช่วยวัดช่วยมูลนิธิต่างๆทั้งนี้ทิดย้ำว่าไม่ได้มีใครมาใช้หนี้ให้เงินที่ได้มาจากการทำงานส่วนเงินที่ยังค้างพี่สาวอยู่จะขอทำงานใช้คืนเป็นงานไปก็ได้ก่อนจะที่จะทิ้งท้ายว่าสรุปให้ฟังเท่านั้นนะจ๊ะไม่รู้ใครถูกผิดไม่รู้ใครจริงใครมุสาแต่ถ้ามองแง่วิชาการสื่อสารในภาวะวิกฤตถือว่าผ่านหลังจากนั้นค่ะต๊ะนารากรยังโพสต์ถึงเรื่องนี้อีกครั้งหลังฟังแถลงของเจ๊ติ๋มอย่างละเอียดว่า เพิ่งย้อนฟังพี่ติ๋มแถลงเรื่องทิดสมปองจบ ฟังอย่างละเอียดไม่ตัดสินว่าใครถูกผิดแต่ในฐานะคนที่อยู่ในวงการมานาน อยากบอกว่าโอกาสต่างๆ ที่พี่ติ๋มวางแผนไว้ให้ทิดนั้น มันดีมาก หากใครสักคนได้โอกาสแบบนี้คุณจะเติบโตในวงการบันเทิงได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องราวของทิดสมปองและคุณติ๋มทีวีพูนะคะ ก็ยังคงเป็นดราม่าให้พวกเราได้ติดตามรับชมอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ